ครับรถคันนี้เปลี่ยนยาง4เส้นครับนี่ครับนะ ทีนี้ FC นะครับมาเปลี่ยนยาง4เส้นเต้นนี่นะครับตั้งศูนย์ฟรีนะครับส่วนใครที่มาตั้งศูนย์อย่างเดียวไม่ได้เปลี่ยนยางเราก็ตั้งให้นะครับทุกครั้งที่เราตั้งศูนย์ให้ไม่ใช่แค่ตั้งศูนย์อย่างเดียว นะครับนอกจากตั้งศูนย์แล้วเราก็ดูแลตัวอื่นให้ด้วยนะครับดูอย่างคันนี้นะครับคันนี้นะ คันนี้ครับFC มาดูตรงนี้เห็นไหมครับสีชมพู อันนี้มันบ่งบอกถึงว่ามีน้ำข้างบนไหลลงมาข้างล่างครับ แล้วก็ที่สองครับดูตรงนี้ครับ นี่ครับเห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับมันเป็นน้ำสีชมพูครับ เจ้าของรถที่โชคดีมากครับที่มาตั้งศูนย์วันนี้ครับ แม่ยานางนี่ดีมากเลยครับรถคันนี้ต้องเก็บไว้ดีๆนะ มาออกกลางที่ร้านจันเซอร์วิสให้เห็นนะครับ บางคนบอกว่าการตั้งศูนย์เขาตั้งแบบไหน แต่ละที่ตั้งไม่เหมือนกันแต่ที่นี่ตั้งศูนย์อย่างเดียวไม่พอเราเช็คช่วงล่างให้ด้วยตรวจสอบทุกสิ่งทุกอย่างตั้งแต่ หัวถึงท้ายนะครับดูแลให้หมดเลยบางคนมาตั้งศูนย์ปุ๊บเราตรวจเจอน้ำมันเครื่องซึม ตรงนั้นรั่วตรงนี้ไม่ดีเราก็แนะนำให้บอกให้แก้ไขให้นะครับส่วนคันนี้เรามาตรวจเจอก็ระบบน้ำรั่ว ก็เดี๋ยวตั้งศูนย์เสร็จปุ๊บเอารถออกไปข้างนอกแล้วก็เปิดฝาโปรงดูว่ามันรั่วจุดไหนจะต้องแก้ไขอย่างไรค่าใช้จ่ายเท่าไหร่เราก็จะแจ้งอีกทีนึงนะครับ บอกเลยว่าใครมาที่นี่มาตั้งศูนย์ที่นี่ได้มากกว่าคำว่าตั้งศูนย์ นะไม่แปลกใจเลยว่าทำไมคนถึงมาตั้งศูนย์ที่นี่เยอะเพราะเราดูแลให้แบบนี้ทุกคันนะครับ แล้วอย่างพี่มาที่นี่เป็นไงพี่มาแล้วอุ่นใจไหม คือมาแล้วเราได้รู้ถ้าพี่ไม่มาหาผมวันนี้ พี่ไปเปลี่ยนยางที่อื่นสมมติตามปั๊มน้ำมันตามร้านยางทั่วๆไปที่เขาไม่มีเครื่องตั้งศูนย์สมมติเนาะ นะครับไม่ได้พูดพิงถึงใครเนาะแต่ใครว่าถ้าเราเปลี่ยนยางเองโดยที่เราไม่ ได้ตรวจข้างล่างเนาะ วิ่งไปน้ำแห้งเครื่องนอกขึ้นมา ก็จบข่าวเลยนะ รถจะพังไม่พังมันขึ้นอยู่ที่เราดูแลรักษาจริงไหมครับ ถ้าเราดูแลเป็นรักษาเป็นแล้วก็หาช่างที่ดูแลให้เราดีบอกเลยว่ารถเราใช้ได้ยาวเลยไม่พังง่ายๆครับ